สวัสดีนายท่านทุกท่านด้วยนะกองกองยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาลเจ้าฮิคาริด้วยนะ อันนี้จะเป็น คลิปที่ Kiyomi อัดไว้เป็นบรรยากาศที่ Kiyomi ไปทำกิจกรรมของ รู้สึกจะเป็นกิจกรรมของน้องตีบอลยิง เกมยิงลูกโป่งอะไรของสลามนะก้อง เพราะว่า แรกๆว่าจะเอามาไลฟ์นะ แต่ก็ คอจิ้งจอกก็ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ เก็บความแหลกไว้วันที่9นะ อันนี้คือเป็น คลิปเอาไว้ที่ให้นายท่านหายคิดถึง Kiyomi นะก้อง จะไม่มีการตอบโต้ใดๆนะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นคลิปอัดนะก้อง ถ้านายท่านอยากเห็นคลิปของ Kiyomi เยอะๆ ไฮไลท์เยอะๆ ก็สามารถสนับสนุนโดเนทมาได้นะกองกอง จะได้เห็นผลงานของ Kiyomi ว่าทำคอนเทนต์เป็นยังไงแบบโบเบโบบะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อง ว่าแต่ ยังไงก็ อย่าลืมโดเนทให้ Kiyomi นะแน่นอนจะได้ให้ทำคลิปพวกนั้นออกมาแล้วก็ นำเงินส่วนที่ หลอดโดเนทแต่ทางที่เหลือคือไปทำทางคลิปพวกคลิปสั้นพวกนี้ หรือเอาไปบริจาคให้กับ พวกมูลนิธิเต้ามะเร็งนะกองกองพวกมะเร็งอ่ะกอง ว่าแต่ กิจอยู่ไหนอ่ะ จิ้งจอกหลงละหนึ่ง จริงๆมันมีที่วาร์ปให้อยู่แต่หลงอยากหาเอง ไงอ่ะ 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 พูดแล้วหาเอง มันจะมีรูปไอคอนรูปเต้าๆหรืออะไร ไหมอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ไปเลย <laughs> เอาอยู่ตรงนี้ปะโถ <laughs> ไปจับอันเก่า กิจของที่แล้วคือเป็นกิจอะไรนะน้ำหอมอะไปจำกิจอันนั้น เนี่ย โอเค แถบทดสอบ อันนี้ดึงดูด โอเคแล้วก็ โอ้ บังคับยากนิดนึงอ่ะ ดู อ่ะ เออ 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 อ่ะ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  เออ นี่แน่ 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 ว่า พลาดไปนิดนึง เออ โอ้ ห้ามโดนแทบเส้นแดงๆ โอ้ อ้ายอย่ามา ปัด แง ปะไอ โอ้ โอ้โห ไอ้ลืมดูธาตุ อีกแล้ว โอ้ย ไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยากอ่ะ อันนี้คือ ธาตุที่น้ำแข็ง อือฮึ เออ โอ้ย เออ โอ้โอ้โอ้ยใครจะยิงทันนะพี่ เออ เออ มาสิครับ ก็มาสิครับ ป้าม ปัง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  ก็มาติขาอุ้ย ก็มาติ ก็มาติขา อ๋อ ไป ไป อือ เออ นี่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  ก็มาสิครับก็มาสิครับกอง อุ้ย ก็มาสิขา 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 ไปไอ้นี่มันอยู่ เฉียดเกินอ่ะ <coughs> ก็มาสิขา กอง ก็มาสิครับ อือ เออ เออ เออว้า ไอ้นี่ โอ้ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมมันดันมาได้ เออ เออยิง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 ไป ยิงไปยิงไป ก็มาติขา โอ้ยโอ้ย ก็มาติว้าย เออ เออ ก็มาติขา ก็มาติขา อันนี้ ก็มาติขา ก็มาติขา เออเออเออ เออ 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 นี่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 ก็มาดี โอ้ เกือบได้คะแนนสูงเนี่ย ก้อง อันนี้ทดสอบ อ๋อฮะ กิจอันนี้ไม่ชอบ <laughs> บังคับยากถ้าเป็นอยู่บนกระจกบานลึกน่าจะง่ายนะก้อง เออ โอเวอร์โหลดไปเลยก้อง สวยอย่างสวย เออเออ เออปุ้ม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  ไป เออ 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 โอเวอร์โหลดปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม เออฮะ เออ อ่า เออ เออ โอเวอร์โอเวอร์โหลดโอเวอร์โหลด โอเวอร์โหลด โอเค ไป อู้ได้คะแนนสูงเลย น่าจะหมดยังอ่ะ หมดแล้วเนาะ อันสุดท้าย โอเค หวังว่าคอนเทนต์ภาพเก็บภาพบรรยากาศที่ Kiyomi ทำไว้นะ หวังว่าชอบนะกอง ถ้านายท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกองกองอ่ะกิจส่งท้าย มีกิจส่งท้ายไหนๆก็ ทำกิจส่งท้ายเลยดีกว่านะกอง เรียกว่าจบแล้วจบเลย ไม่มีแบบส่งกิจท้าย <laughs> เคียวมีไม่อ่านนะ เพราะว่าถ้าอ่านไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวไม่มี แรงในวันที่10 เอ้ยวันที่9ที่จะมาถึงนี้นะก้อง ส่วนวันที่10นี่จะมีฉลองครบรอบไลฟ์เดบิวต์ของ Kiyomi นะก้อง แต่อาจจะเป็นพูดคุยไลฟ์แบบสั้นๆนะ เพราะว่า เตรียมไม่ทัน <laughs> ด้วยสถานะทางบ้านที่โลกความจริงอะ วุ่นวาย <laughs> ยังไงก็ขออภัยด้วยนะกองแต่ก็มานั่งพูดคุยกันอะไรได้ตามปกติ ตามอาศัยเลยนะกองยังไม่เป็นคนค่อนข้างกันเองนะ หวังว่านายท่านจะชอบคอนเทนต์ของ Kiyomi นะกอง ไว้คอหายดีเมื่อไหร่จิ้งจอกนี่จะ ร้องลั่นไปทางบ้านม่วงนะกองกอง บ้านม่วง Kiyomi ยังไม่ทิ้งนะ แต่จะมาเฉพาะโอกาสที่อารมณ์อยากร้อง เท่านั้นนะ หรือเกมอะไรที่มีสกรีนอะไรใหม่ๆก็มาได้แต่ไม่เอาเกนชินไปนะ ไม่คุ้ม <laughs> เกมอื่นยังพอไปได้แต่เกมนี้ก็ไม่คุ้ม <laughs> ขาดทุนกำลังใจจิ้งจอกอ่ะน้อง <laughs> ยังไงก็ ขอบพระคุณมากที่นายท่านที่มารับชมด้วยนะ และฟังอาจจะมีฟังเสียง บ่นๆช่วงท้ายๆคลิปก็ขออภัยด้วยนะหากชอบอย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมป้ายยานายท่านอื่นด้วยนะของกอง ตอนนี้ได้มา นาทานิกองกอง ไดสกีดายโยอาริสมะกองกอง บายบายนะ ไว้เจอกันวันที่9นะ กอง จ๋า นี่ บายบาย บายบายนะกองกอง